ก็ขอสวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลานเบียร์
P Homo
promenada
Promenada ครับ Welcome to Promenada อ่าเป็นเขาเรียกอะไรพลาซ่าปะ
รีสอร์ทมอลล์
อ๋อ Promenada Resort Mall ครับ And this is is like uh night market night market a lot of food here so we're gonna show you the food หมาล่าครับปิ้งย่าง นี่อะไร หมาล่า โอ้หมาล่าปิ้งย่างครับ บี บี คิว อันนี้ขายยังไงครับพี่
ค่ะหม่าล่าค่ะ
ขายยังไงเอ่ย
ไม้ละสิบบาทค่ะ
อ๋อ อะไร อะไร อะไรแซ่บสุด คนสั่งเยอะสุดครับ แนะนำหน่อย
เออเป็นกระเจี๊ยบค่ะ
กระเจี๊ยบเหรอ
ค่ะ
อันนี้เหรอกระเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะอร่อยทุกคนจะชอบ อันนี้
เอาป้ายขึ้นมาเอาป้ายขึ้นมา
ป้ายมันยังไม่ขึ้นค่ะ
อันนี้แฮม
ค่ะพันเห็ดเข็มทอง
แฮมพันเห็ด mushroom อ่ะ เนื้อ
เนื้อค่ะ
beef อ่ะโอเค นี่
สามชั้น ไก่
chicken pork
ไส้ค่ะไส้หมู
อ่ะไส้ไส้ เอาใส่จานเนี่ย
ใส่จานเลยค่ะ
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบค่ะ
แล้วอะไรอีกอ่ะ
มีปลาหมึกลูกชิ้นหมูแล้วก็เห็ดออรินจิ
เห็ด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  โอเค เดี๋ยวผมมาเอานะ
ค่ะ
จ่ายตังค์ก่อนป่ะ
ค่ะสี่สิบบาท
ต้องจ่ายตังค์ก่อนเหรอ พี่นี้ขายยังไงครับ หมูหันใช่ไหมพี่ Grill pork โอ้ย หมูตัวเป็นๆเลย อันนี้ใช่ป่ะ อันเดียวกันป่ะพี่
อ่าอันนี้เป็น
เป็นย่าง
แป้งนมครับ
อ๋อ คนละอันกับอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าเดียวกันอยู่เนาะ
ใช่ใช่
เจ้า
อันไหนแซ่บสุด
ทุกอย่างอะพี่
อร่อยทั้งหมดเลย
อันไหนที่คนคนเขาเข้ามาต้องสั่งอ่ะ ขายดีสุดในร้าน
ก็ก็จะมีแป้งนม ในส่วนนี้ไปเป็นแป้งนมกับไส้
แป้งนมแล้วก็ ใส่น้ำพริกไทยดำค่ะ
แล้วก็
หมูหัน
อ่ะลองแป้งนมแล้วกันอ่ะ
อ๋อ
จานหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม ลองชิมได้ไหม อร่อยจริงเปล่า
แหน่หน่อยเดี๋ยวว่ากัน
เออ นี่แหละ อืม อร่อยจริง จานหนึ่ง Very good. It's uh pork milk, grilled pork milk. จ่ายตังค์เลยไหมครับ
ค่ะ
ครับพี่ And this is omelette. ขอถ่ายรูปได้เนาะ ได้ไหม ถ่ายรูปไข่ได้เนาะ
อ๋อได้ได้ได้
ได้
มันไม่สวยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
เออแต่ทอดเก่งดี
เนาะ
<laughs> วันหนึ่งขายนี่ประมาณ กี่กี่กี่กล่องกี่จาน
ถ้าข้าวไข่เจียวก็ เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสิบกว่าจานยี่สิบจานประมาณนี้ค่ะเพราะว่ามันขายหลายอย่าง
ก็ขายดีเนาะ
ก็ก็โอเคอยู่
ทำกันอยู่สองคนเนี่ย
ค่ะ
ทำทันเหรอ
ทันบ้างไม่ทันบ้าง
<laughs>
แต่ข้าวไข่เจียวพี่รอพี่รอคิวนิดนึงนะ เพราะว่า
อ่ะอ่ะได้ได้ แล้วหมดหม้อนี่ก็พอ
อ๋อมีมีข้าวตุนไหมค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
หุงหุงเพิ่มหุงเพิ่ม
เออสวยดี อันนี้ไข่เจียวอะไรหมูสับเหรอ
ค่ะเจียวหมูสับ
อะไร Easter Seafood
เราไม่มีถอนนะผมแล้วเขาก็ไม่มีย่อย
นี่อะไร ห่อป่าน้ำแดง
ปลาน้ำแดงไหมคะ พริกตาแดงแม่สุพรค่ะสูตรปลาร้าล้วนค่ะ
น้ำ อ๋อน้ำพริกตาแดง น้ำพริกปลาร้าเหรอ
ค่ะ
อืม ก็กินกับอะไรอะพี่
กินกับข้าว
เหนียวกับมะม่วงก็ได้
เหรอ
กับมะม่วงทำ
ดมดมหน่อย
ทำน้ำพริกอ่องก็ได้
อืม กินกับข้าวเหนียวเนาะ
ได้
ค่ะ
แล้วปุกก็เท่าไหร่อะพี่
สิบห้าบาท
ถุงละสิบห้าบาท
อ๋อ เออ ปุกหนึ่งก็ได้
กินกับหมูทอดหมูย่างก็ได้
เหรอ เออ ลองกินดูก็ได้ เปิด เปิดไว้หน่อยพี่ เดี๋ยวผมชิม
เปิดเลย
สิบห้าใช่ป่ะ
สิบห้าบาทจ้ะ
นี่ครับ อันนั้นยี่สิบใช่ไหม เขาให้จิ้มเยอะขนาดไหนอะพี่
แล้วแต่ชอบเลยครับผม
ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
เหรอ มันเผ็ดไหม
นิดหน่อย
เหรอ มันทำมาจากปลาร้าเหรอ
ครับผมปลาร้าครับ
ใช่ค่ะ
อืม อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ ดีแล้วที่ซื้อ สุดยอดเลย ขอบคุณครับพี่
ใส่ถุงไหมครับจะรบกวนหรือเปล่าเนี่ยเสียงเพลงอ่ะ
ดี แล้วได้ฟังเพลงไปด้วย แนะนำอาหารครับ อันนี้อะไรเอ่ย
คอหมูย่าง
อ๋อ เป็น grill
เฮ้ยหมูข้าวหวาน
เป็นคล้ายๆกับเป็น grill pork neck นี่ครับ หน้าตาอย่างนี้ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ลวกจิ้มปลา
เออเป็นคล้ายๆกับ steamed fish with uh, special sauce here อันนี้ไส้กรอก
ใช่ไส้กรอกทอด
sausage เออกิน sausage ก่อน จิ้มอันไหนอ่ะเขาให้จิ้มอะไรเนี่ย
อันนี้อร่อย
เฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ โอ้ยขอบคุณครับ มันจะเหนียวๆนิดนึง โคตรแซ่บ ลำแต่ว่า อันนี้ไม่ต้องตกใจนะหล่อๆอย่างนี้ เป็น เขาว่าไงดีแฟนเพจ เป็นเพื่อนผมเองชื่ออะไร
ชื่อวีชื่อวี
อันนี้วี อันนี้ชื่อทิป เออเป็นเพื่อนผมที่เชียงใหม่เพิ่งรู้จักกันวันนี้แหละ My friend in Chaingmai V and Tip อ่า ด้านนู้นครับเป็น Live Music ดนตรีสดอยู่โน่นนะ ตั้งกล้องหน่อยดี
ตั้งไหนเวลาตั้งตั้งตรงนี้เหรอหรือว่าไง
จะดูอยู่ว่าจะตั้งตรงไหนคิดอยู่ สั่งข้าวไข่เจียวมาเดี๋ยวเขามาส่ง
แล้วบอกเขาว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
บอกอยู่เดี๋ยวพวกมา อร่อย promenada promenada รีสอร์ท ทางนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องเห็นหน้า เดี๋ยวผมขายไม่ออก เดี๋ยวมีแฟนเพจสนใจมา ใครอะใครอะ
บอกว่าโสดเลิกกันแล้ว
เอาล่ะ
ครับแน่รู้เลย
อ๋อเป็นพี่น้องกัน
แต่งงานแล้ว
อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ ปกติแต่ก่อนนี้เป็นคนผอมกว่านี้ใช่ไหม เห็นอยู่เห็นเห็นช่วงที่ไปกับพี่ฮอสเซีย
ช่วงแรกๆอ่ะ
โอ้โคตรผอมเลย
ผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่
ห้าสิบตอนไปตอนแรกห้าสิบ ตอนนี้แม่งเจ็ดห้าแล้ว
แล้วแล้วคุณแม่ตอนนี้อยู่ที่กัมพูชาใช่ไหมหรือว่าไง
อยู่เขมรใช่
คุณแม่ทำทำอะไรเกี่ยวกับสถานทูตเหรอหรือว่าไงเห็นเห็น
ไปทำงาน ไม่ไม่ไม่เป็น เกี่ยวกับองค์กรช่วยเหลือเด็กเด็กยากจน
โอเคเปล่า
เยี่ยมเลยนะ ดนตรีก็เพราะ โอ้ย ลืม เดี๋ยวเขาว่าเป็นโฆษณาแอบแฝง
<laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
อันนี้ถ่ายมาไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
ถ่ายอยู่ ถ้าวางบนเก้าอี้มันจะ work ป่าวะ ไม่ work
จะเอาเก้าอี้เหรอ
ราคานี่ไง มีหลักบัว
อ้าวชนแก้ว โอ้โหนี่มาเป็นถังเลยเว้ย อ้าวชนแก้ว กินปลาให้ดูปลาอะไรไม่รู้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาแซลมอนไงใช่ปะเอ้ยปลาดอลลี่
เฮ้ยแซลมอนเหรอ
อะไรนะอะไรนะ
ดอลลี่ ดอลลี่
ดอลลี่เหรอ อ่าดอลลี่ดอลลี่ กินดอลลี่กัน นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ ที่เชียงใหม่ อร่อย แล้วพรุ่งนี้ทำงานปะ
เดี๋ยวดูก่อนถ้าไหวก็ไป
ทำไมยังไม่ไหวไม่ไหววะเนี่ย ช้างเหยียบ
เออทั้งเงียบ
แล้วเข้ากันเยอะ
แล้วขอนแก่นเขาทำที่บ้านเป็นทำอะไรกัน
บ้านที่ขอนแก่นเหรอ
อ่า
เอ่อก็ขายขายของทั่วไปธุรกิจส่วนตัว
อ๋อ
ขายขายข้าว รับซื้อรับซื้อข้าวแล้วก็ขาย วันนี้ดีใจครับมาเชียงใหม่แล้วก็ มีคนรู้จักนะแล้วก็ปกติไปไหนนี่ ปีทำมาปีนึงแล้ว ไม่มีคนมาทักทุกคน <laughs> Very happy today with a fan page from Chaingmai. They also have a cocktail bar if you like French fry.
นี่มันต้องกินอย่างนี้
เออกับจิ้มไอ้อะไรนะแจ่วบอง
เออเจ้าบอง เราอีสานได้ปะ เราเล่าได้
อันนี้เป็นของอีสานเหรอ
เอออันนี้ของคนเหนือคนเหนือเขาทำ
เออใช่แต่ว่าต้นตำรับมันคืออีสานเหรอ
เป็นน้ำพริกตาแดง ฮะ
ต้นตำรับมันคืออีสานเหรอ
จะบองเนี่ย
อีสานดิ ไม่รู้อ่ะมันก็ใกล้ๆกันแหละ
แต่มันก็อร่อยนะ
ก็ยังคิดภาษาอังกฤษไม่ออกเลยว่าแจ่วบองภาษาอังกฤษว่าไง
โอ้ไปไปดิเดี๋ยวไปด้วยกัน
ทับศัพท์ไปเลย
พักพักโรงแรมนี้ฟรี
ไปวันไหน
จะไปเมื่อไหร่อ่ะ
ก็แล้วแต่เอาสะดวกสะดวกสองคนน่ะบอกอูบอก
แล้วตัวกลับเมื่อไหร่
บอกอูไว้ก่อน นี่ครับอีสานชิลลี่เพส
เว้ยถ้าว่าอีกทีสงกรานต์เลยโอ้
เออก็ไปดิว่างตอนไหนก็ไปตอนนั้นเออไปดิไปด้วยกัน
ไปไหมมาไหม สงกรานต์เนาะ สงกรานต์ไปใช่ไหมกลับใช่ไหม เราให้อูพัก
แล้วก็ได้ได้ไปรีวิวด้วยกันไปเที่ยว
โอเค คือไม่ได้เน้นรีวิวหรอกไปเที่ยวด้วยกัน
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ฮะ อ่าฮะ
โคตรแซ่บอร่อยมาก เฮ้ยชิมดิเนี่ย
เอาเลย
อร่อยมาก มันเค็มๆ A little bit salty spicy very good with the omelette โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอานี่คืออะไร หมูหัน
หมูหัน
หมูหันเออหมูหันเป็นยังไงชิมหน่อยได้ไหมอันไหนน่าอร่อย
อันนี้ไหมคะ
นี้ไหมเออ
กรอบนอกนุ่มใน
นี่เหรอเนื้อก็จิ้มนี่เหรอ
ค่ะ
อ่า
สงสัยต้องซื้อแล้วมั้งนี่ชิมขนาดนี้ใช่ไหม
ชิมแล้วซื้อด้วยนะเว้ย
เออโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดหลุดหลุด อืมอร่อย เขากินหมูหันอร่อยอร่อยนี่อยู่ที่เวียงชัย อันนี้ใช่เวียงชัยป่ะ
ใช่ค่ะหมูหันอินเตอร์ค่ะลำพูน
อ๋อ ลำพูนเหรอ
ใช่ค่ะ
คนขายก็จากลำพูนเหรอ
เชียงใหม่
อ๋อ มีทิชชู่ป่ะเนี่ย
ไม่มีอะค่ะอ่านี่นี่เช่นนี้เช่นนี้
อันนี้เขาจะโปรโมทท่องเที่ยว
พี่
เช็ดนี่เหรอ
เช็ดนี่เลยเช็ดได้เลยได้เลยหนูจะไปซัก
ไปเช็ดเช็ดกางเกงเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
ตอนเย็นตอนค่ำไม่เป็นไร
พี่ทำผมแล้วผม พี่ขนาดนั้นเลยผมซื้อดีกว่านะ พี่เป็นแบงค์พันได้ปะล่ะ
เราไปกู้โดนแบงค์ปันไปแล้วนะเออได้กะ
แบงค์พันมีทอนป่ะ
เดี๋ยวมาทอนให้ได้ไหมคะ
เออ
อย่าอย่าเอาไปเลยนะ ผมนั่งอยู่นี่ไม่มีค่ารถกลับบ้านนะ ให้เอาเติมน้ำมันนะ เอาวางวางวางเดี๋ยวให้เพื่อนๆชิมอร่อยจริง อันนี้พี่
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา ทอนให้นะคะ
เออ ผมผมจำพี่แล้วแหละนะ
อ๋อ
นะ
อ่ะเช็ดไหมพี่เช็ด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แหมเนี่ยเอาจริงเว้ย เนี่ยอร่อยมากเลยหมูหันฮะ
อร่อยปะ อร่อยปะ
อร่อยมากกินดิอร่อยดี